สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Pe หนึ่งเดียว ช่องของคนที่ชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ วันนี้จะพามาประกอบดวงเบ็ดไว้ทำกบยางเลื้อยนะครับ สำหรับน้องๆมือใหม่นะฮะเผื่ออยากหัดทำดูนะครับ ประกอบดวงเบ็ดทำกบยางเลื้อยก็ไม่ยากครับง่ายๆ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไล่ให้ดูทีละอย่างเลยนะครับ มีดวงเบ็ด2ทางนะครับดวงเบ็ด2ทาง แล้วแต่ชอบว่าใช้ 1O หรือ 2O นะฮะ แล้วก็มี ท่อหดนะฮะ ตัดมา แล้วก็มีลวดถ่วงนะครับ ตัดมาเหมือนกัน มีลูกหมุนเบอร์ 6 ครับทำกบยาง แล้วก็มี ห่วงสปริงนะฮะ ห่วงสปริงใช้2ตัวนะฮะ ใช้เบอร์ 2 แล้วก็มีคีม มีไฟแช็กครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ ใส่ห่วงสปริงกับลูกหมุนเข้าไปก่อนนะฮะ โดยการใช้คีมนะฮะ ใช้คีมหนีบลูกหมุนให้มีปลายโผล่มาหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็ ใช้คีมอีกตัวนะครับ คาบห่วงสปริงนะฮะ กดเข้าหากันนะครับ แล้วก็หมุนเข้านะฮะ ก็จะได้ออกมา เป็นอย่างนี้นะฮะ ได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะแล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ด้านก็ ใช้คีมคีบ ห่วงสปริงแล้วก็คีบลูกหมุน กดเข้าหากัน ก็จะได้ออกมา2ทางนะ ใส่ห่วง2ทางของลูกหมุนนะครับ ก็จะได้2ทางอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ นำเข้ามาใส่ในดวงเบ็ดนะฮะ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็ เอาลวดถ่วง พันเข้าไปในตัวเบ็ดเลยนะครับ โดยการใช้คีมหนีบไว้อย่างนี้ แล้วก็จับอีกด้านหมุนเลยครับ สำหรับ ดวงเบ็ดที่จะใส่กบยางเลื้อยนะครับ จะไม่มีใบหลิวนะครับ ไม่เหมือนกบยางทั่วไป กบยางทั่วไปก็จะติดใบหลิวไว้ แต่ตัวนี้ จะไม่มีใบหลิวนะฮะ ก็จะไม่มีใบหลิว เพราะว่าถ้ามีใบหลิวนี่ กบยางเลื้อยมันจะไม่เลื้อยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างจากกบยางทั่วไปนะฮะ ถ้ามีใบหลิวปุ๊บกบยางเลื้อยจะไม่เลื้อย เพราะว่าใบหลิวมันจะไปถ่วงน้ำนะครับ ไปถ่วงน้ำไว้แล้ว ตูดกบก็จะไม่ส่าย ก็จะไม่เลื้อยนะฮะ ข้อแตกต่างนะใส่นี้เสร็จก็เอาท่อหดใส่เข้าไปเลยฮะ ท่อหดใส่เพื่อล็อกลวดถ่วงไว้ไม่ให้ลวดถ่วงมันหลุดออกนะ แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับ เรียบร้อยครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ดวงเบ็ดที่จะใส่กบยางเลื้อย แล้วเราก็เอาไปใส่ในตัวโมกบเราได้เลยนะฮะใส่ใน body ที่เป็นยางเราทำไว้เรียบร้อยนะ โอเคครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพามาทำกบยางเลื้อยนะฮะ ทำกบยางเลื้อยแล้วก็ใส่ดวงเบ็ดเข้าไปให้พร้อมใช้งานนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ